สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์คิว
กรมการข้าวเชิญชมนิทรรศการ วันถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าว วันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ปี 2564 ยกขบวนองค์ความรู้ด้านข้าว เสิร์ฟให้พี่น้องชาวนาถึงหน้าจอ 4-6 มิถุนายนนี้ ในรูปแบบนิทรรศการเสมือนจริง นำเสนอแนวความรู้ด้านข้าวในทุกรูปแบบผ่าน Facebook Fanpage Rice News Channel นอกจากนั้นยังมีศูนย์วิจัยข้าวและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศ ได้ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านระบบออนไลน์ในครั้งนี้ด้วย
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามทางด้านกรมการข้าวนะคะซึ่งเขาได้ให้ความสำคัญในการสนองพระราชดำริการพัฒนาด้านข้าวของชาวนาไทยให้ชาวนาไทยนะคะได้มีขวัญมีกำลังใจในการประกอบอาชีพการทำนาได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน การเสด็จพระราชดำเนินและการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้ทรงดูแลทุกสุขของประชาชนทั่วทั้งประเทศ ในการทรงงาน 4,000 กว่าโครงการ ทั้งด้านเกษตรกรรม และการทรงงานด้านข้าว และอีกหลากหลายโครงการนับไม่ถ้วน สู่การสืบสาน รักษา ต่อยอด มาจนถึงในหลวงรัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบัน ที่ทรงมีพระปรีชาในการพัฒนาโครงการต่างๆ สานต่อเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรทุกหย่อมหญ้า
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 38 ปีที่แล้ว ผมได้เข้ามารับราชการที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตำแหน่งตอนนั้นก็เป็น เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลหรือที่เรียกว่าเกษตรตำบล ซึ่งรับราชการอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็หลังจากรับราชการได้ 2-3 ปี ในหลวงรัชกาลที่ 10 ตอนนั้นท่าน เป็นพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ท่านก็เสด็จมาทรงงานเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดนะครับจำได้ว่าเมื่อปี 2528 พระองค์ท่านเสด็จมาเป็น องค์ประธานในการที่จะทำปุ๋ยหมัก ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้มีจังหวัดสุพรรณบุรีก็ถวายโครงการต่อเนื่องให้พระองค์ท่านได้เสด็จมาทำนา ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชาวนาไทย พระองค์ท่านเสด็จมาใน หว่านข้าวครั้งแรกเนี่ยในปี 2529 นะครับ ในขณะที่ 2529 เนี่ยผมก็มีโอกาสที่เป็นคณะทำงานในการเตรียมการและก็รับเสด็จพระองค์ท่านนะครับก็ได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ท่านอย่างมากนะครับได้ถวายงานที่ถือว่าเป็นที่สุดแห่งชีวิตของข้าราชการคนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เห็นพระองค์ท่านเสด็จลงไปในผืนนา นะครับทรงหว่านข้าวด้วยพระหัตถ์ของท่านเองแล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เฝ้าปฏิบัติดูแลแปลงที่พระองค์ท่านทรงหว่าน ข้าวไว้เนี่ยพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวพระองค์ท่านก็เสด็จมาทรงเก็บเกี่ยวซึ่งผมก็อยู่ในครั้งนี้อีกเช่นกัน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอีกปีหนึ่งพระองค์ท่านก็เสด็จมาต่อเนื่องนะครับมาทรงเป็นประธานในการหว่านข้าวแล้วก็ทรงเกี่ยวข้าวอีกรอบหนึ่งแล้วก็จำได้ว่าเมื่อปี 2543 ก็เสด็จมาอีกครั้งหนึ่งที่อำเภอศรีประจันวันนั้นก็มาทรงหว่านข้าว ที่บ้านนาป่าที่อำเภอศรีประจัน นะครับแล้วก็ทรงมาเกี่ยวแล้วก็ ครั้งสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 7 ที่เสด็จมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาที่สุพรรณบุรี ก็มีการพระราชทาน นะครับธงที่เป็นธงประจำของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน นะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างยิ่งที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาแล้วก็เห็นความสำคัญของด้านการเกษตรเห็นความสำคัญของ พี่น้องชาวนาหรือพระสกนิกรของท่านนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้ทรงงานที่ผ่านมาเป็นแบบอย่างให้ข้าราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชนนำโครงการพระราชดำริของพระองค์มาปฏิบัติเป็นแบบอย่าง และถ่ายทอดสู่ประชาชน และเกษตรกรทั่วทุกหมู่เหล่า อันจะส่งผลไปยังความเป็นอยู่ที่ดี ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง พึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับนับเวลาแล้วเนี่ยผมรับราชการมาทั้งหมด38 ปีกว่า นะครับแล้วก็เหมือนผมได้รับสิ่งตอบแทนในเรื่องของการทำนาที่พระองค์ทรงผมได้เคยเข้าเฝ้าพระองค์ท่านในการเสด็จมาทำนาเนี่ยนะครับผมทำงานที่กรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ได้38 ปีก็เหมือนเป็นความโชคดีได้มาเป็นอธิบดีกรมการข้าวซึ่งมาปฏิบัติงานเกี่ยวกับเรื่องข้าวให้กับชาวนาโดยเฉพาะและนึกถึงพระองค์ท่านอยู่โดยตลอดที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นชาวนาโดยเฉพาะผมเองเนี่ยซึ่งได้เฝ้าพระองค์ท่านหลายรอบหลายครั้งหลายรอบนะครับปลื้มปิติไม่เคยลืม นะครับก็ถือว่าเป็นที่สุดหาไม่ได้ในชีวิตผมแล้วครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึง พี่น้องข้าราชการที่ปฏิบัติงานนะครับผมอยากให้ท่านมุ่งมั่นที่จะสืบสานต่อยอดตามที่พระองค์ท่านอยากจะให้เกิดกับพี่น้องชาวไทย นะครับแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวนาโครงการพระราชดำริทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ท่านได้คิดมาอย่างเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็อยากจะให้พวกเราได้ถือปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรม นะครับไม่ใช่รับรู้รับทราบอย่างเดียวต้องทำให้เกิดผลด้วยนะครับ
ต่อให้เวลาผ่านไปตราบนานเท่านาน ข้าราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ได้ปลูกจิตสำนึก ให้มีความเสียสละร่วมกันช่วยเหลือ ดูแลบ้านเมือง ให้เกิดความสงบสุข น้อมนำเอาสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไปปฏิบัติ และยึดถือเป็นหลักการดำเนินชีวิต สนองพระมหากรุณาธิคุณ โดยเฉพาะข้าราชการกรมการข้าว ที่ต้องนำสองมือสองขาหนึ่งหัวใจ ถวายเป็นข้าราชการที่ดี ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของในหลวงรัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบัน และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์สืบไป